Flight attendant, please select for landing.
เกียรติค่ะขณะนี้ท่านที่ท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมืองกรุงเทพประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขณะนี้เป็นเวลา 12 นาฬิกา 25 นาทีตามเวลาท้องถิ่นของประเทศไทยค่ะกรุณายังคงนั่งประจำที่และใส่เข็มขัดที่นั่งจนกว่าสัญญาณแจ้งและเข็มขัดที่นั่งดับลง และเครื่องบินจอดสนิทกรุณายังคงปิดสวิตช์โทรศัพท์มือถือและงดใช้งานจนกว่าท่านจะเข้าสู่อาคารผู้โดยสารค่ะโปรดใช้ความระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะและไปรับสิ่งของของท่านให้เรียบร้อย ก่อนที่จะลงจากเครื่องบิน ในนามของสายการบินแอร์เอเชียกัปตันนักบินผู้ช่วยและพนักงานต้อนรับทุกคน ขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ใช้บริการของเราในวันนี้และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ต้อนรับท่านอีกในโอกาสต่อไปหากท่านต้องการความช่วยเหลือเมื่อถึงอาคารผู้โดยสาร กรุณาติดต่อพนักงานภาคพื้นของเราสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ Ladies and gentlemen, we have landed at Don Mueang International Airport in Bangkok, Thailand. The local time right now is 25 minutes past 12 p.m. Please remain seated and fasten your seatbelt until the seatbelt sign is switched off and aircraft come to a complete stop. Please ensure mobile phone are still off and you may only use it when you are in terminal building.
Do take care when opening the overhead compartment before leaving the aircraft. Please check that you have all belongings with you. It was a pleasure having you on board and we hope to see you again soon. If you need any assistance on arrival, please contact our ground staff. On behalf of AirAsia Captain, First Officer, and all flight attendants, we would like to thank you for flying with AirAsia and have a pleasant stay in Thailand.
ໄດ້ແກ້ເສື້ອລະ ແກ້ເສື້ອໂຄດລະ.